เพราะว่าอย่างที่เราทำมาทั้งหมดทั้งปวงเนี่ยฮะแบบว่าเราทำมาเพื่อฉายโรงภาพยนตร์เนอะเราก็แอบแบบลุ้นๆอยู่ว่าอยากให้คนมาดูกันเยอะๆอะไรเงี้ยบอกว่าเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยรู้สึกว่าถ้าได้ดูโรงภาพยนตร์เนี่ยจะเห็นแบบอารมณ์แบบเต็มตามากๆอะไรเงี้ยครับ
เพราะอย่างไรคนดู teaser ตัวล่าสุดก็บอกว่า100 ล้านแน่นอนตรงนี้นักแสดงผู้กำกับคนดังมา
สาธุ
เตรียมยังไงบ้างเตรียมแคปชั่นยังไงบ้าง
ผมว่า คือใจผมอะผมว่าเรื่องเงินไม่ใช่ประเด็นนะผมว่ามันเรื่องของคนดูมากกว่า คือการที่คนเข้าไปดูในโรงเยอะๆเนี่ยมันเป็นกำลังใจของคนทำงานว่าเราทำงานออกมาแล้วเนี่ยมีคนมาให้กำลังใจมาเชียร์นักแสดงมาเชียร์หนังทีมงานกันอะไรเงี้ยครับ
เป็นไงบ้างเราพระนางถ้าต้อง100 ล้านเรารู้สึกยังไงบ้างแค่ teaser มาคนก็พูดถึง
กดดันทำไมเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
แล้วเตรียมชุดหรือยัง
ก็บอกแล้วว่าเราไม่คุยกันเรื่องเงิน
เราไม่พูดถึงเรื่องเงินค่ะ เราพูดถึงแบบ feedback ความแบบพึงพอใจของคนดูว่าเขาแบบรู้สึกยังไงกับเรื่องนี้มากกว่า
เออนี่ล่ะ
ของผมเรื่องเงินก็สำคัญครับ
เอาเหรอ เราไม่ได้นัดกันเนาะ
ค่าตัว
อ่าโอเคโอเค
ได้มาครบแล้วครับผมขอบคุณครับเอาไงนะ
เป็นไงบ้าง
ถามว่าไงนะ
หลายคนดู teaser รู้สึกว่ามันต้อง100 ล้านแน่นอน
จริงเหรอ
อะไรคนการันตี
เขาพูดมางั้นใช่ไหม
เราเชิญชวนว่ามันแน่นอน
คาดหวังอะไรไหม
ผมว่าจริงๆ ผมเคย บอกไปแล้วตั้งแต่ตอนที่สัมภาษณ์ครั้งแรกก็คือจริงๆพวกเราอะ happy แล้ว คือความสุขมัน ตอนนั้นมันคือเรา
ที่ทำ
ได้ทำหนังที่เราอยากจะทำได้ทำงานที่เรารัก แล้วเรารู้สึกว่าทุกคนเต็มที่อ่ะนั่นคือความสุขมันจบที่เราแล้วผมจะบอกว่าต่อไปเนี้ยมันกำลังส่งต่อบอกว่า ถ้าเรา happy แล้วอ่ะกับงานที่เราทำนะพี่เนาะแล้วถ้าคนมาดูอ่ะชอบผลงานที่เราพยายามที่จะแบบว่าอยากให้คนได้เห็นเนี่ย ผม happy แล้วเรื่องเงินเรื่องทองเดี๋ยวตามมา ถ้ามันได้มันก็ดีถูกไหมพี่ ใช่ครับ
อยู่ที่แฟน หนัง
อยากให้แฟนหนังแบบว่า มาให้กำลังใจอย่างที่พี่จิมบอกแหละเพราะว่าจริงๆแล้ว คนที่ทำภาพยนตร์เนาะ การที่เรา ผมก็ยังจะต้องมีงานต่อไปเรื่อยๆเป็นกำลังใจ แล้วขอการันตีว่า เต็มที่อะบอกเลยว่าการทำงานเต็มที่อยู่แล้ว100%ไม่ต้องห่วงเรื่อง การทำงานเรื่อง production เรื่องทุกอย่าง คือเราเป็นนักแสดงเราเห็นว่าการเราร่วมงาน ทำงานอะไรเนี่ย ถ้าไม่100%เราก็ไม่อยากทำเพราะฉะนั้นเนี่ย คนดูไม่ต้องห่วงครับที่จะได้เห็นเนี่ยคือ100%
คุ้มแน่นอนเข้าไปดู
คุ้มแน่นอน แล้วก็ หนังที่เป็นหนังแบบว่าเขย่าขวัญหรือหนัง อย่างที่คนจากหนังผีอะอย่างเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่เป็นหนังผีขนาดนั้นนะ หนังพวกเนี้ยต้องดูในโรงเท่านั้น
ดี
ดูกับเพื่อนดูกับครอบครัวดูกับเนี่ยดูอะไรเงี้ยผมว่ามันรู้สึกว่ามันได้อรรถรสมากกว่า ผมไปลงเสียงผมรู้สึกว่าแบบเฮ้ย
ครับ
ถ้าพี่จะทำขนาดนี้นะ โอ้โห คนดูแบบคุ้มอะ คุ้มอะเสียงหายใจเนี่ย สุดยอดบอกเลยต้องในโรง
อ่ะแล้วพี่ต่ายเป็นตัวละครลับที่เปิดมาหลังแต่อยู่หน้าโปสเตอร์เลยเรารู้สึกไงบ้างพอมาดู teaser ทุกคนเริ่มกลัวเรา
ถ้าถามพี่ภูมิใจนะที่พี่ได้เปลี่ยน character ที่ผู้กำกับพี่จิมเลือกให้พี่มาเล่นเป็น character นี้ เราไม่เคยได้รับ character แบบนี้เลย แล้วเราได้เล่นอะไร ที่มากกว่า และเป็น character ที่แบบ ดูแล้วหลอนดีตัวเองก็หลอนนะวันแรกที่เรา fitting ตั้งแต่ใส่วิกใส่ตาเข้าไปเนี่ยเดินเข้าไปเนี่ยทุกคนตกใจผงะพี่ดูตัวเองในกระจกพี่ก็ผงะ น่ากลัวดีเหมือนกัน เพราะมันหลอนดีแต่ถามว่า ใจอ่ะเราอ่ะเรื่องเขาเรียกว่ารายได้อะมันก็เป็นส่วนหนึ่งของคนทำงานของคนออกสตังค์ให้เรามาทำเรื่องนี้เขาก็ต้องอยากได้รายได้แล้วแต่ในความรู้สึกของผู้พี่ในความที่เราเป็นนักแสดงเราเต็มร้อยเหมือนที่พี่เวียบอก เราทำงานกันแบบเต็มอ่ะถ้า เราบอกได้เลยว่าตั้งแต่วันที่เราเริ่มถ่ายทำ ไม่ว่าจะเป็นละครหรือเป็นซีรีส์หรือเป็นหนังก็ตามถ้าไม่สนุกอ่ะนักแสดงจะรู้ว่ามันไม่สนุกแต่นี่เรารู้ว่ามันสนุก สนุกแน่แล้วก็บอกว่าไม่ได้แหวะนะไม่ได้เป็นหนังแหวะนะ หลอนหลอนแน่นอนแต่หลอนแบบไหนเนี่ยต้องไปดูในโรงเพราะมันจะเห็นความหลอนได้ชัดมากแล้วก็อยากจะเชิญชวนนะคะอันนี้ต้องพูดแบบเหมือนแบบขายหนังนิดนึงเนาะเชิญชวนให้คนไทยอ่ะนะคะเข้าไปดูโรงหนังกันเถอะ
ช่วยหนังไทยหน่อย
ถ้าเป็นหนังที่ดี เราควรจะเข้าไปดูในโรง เพราะในโรงมันจะเห็นหลายอย่างเห็นด้าน production ที่เราทำงานกันหลายๆอย่าง นะคะฝากด้วยค่ะ
อ่ะพี่
เราจะได้ดูวันที่
6
เดือนหน้าแล้ว
ค่ะก็ฝากภาพยนตร์ด้วยนะคะ บ้านเช่าบูชายัญนะคะ วันที่ 6 เมษายนนะคะ ก็ อยากให้ไปดูในโรงภาพยนตร์ค่ะ จะได้เสียงได้ภาพที่แบบชัดเจน แล้วก็ surrounded มากๆแล้วก็
เสียงสวดของพี่เนี่ยจะได้ยินชัดมากว่าพี่สวดแบบไหน
เหมือนสวดอยู่ข้างหูเลย
จริงๆจริงๆคือพี่ต่ายคือสวดเหมือนเดิมป่ะหรือว่า
ใช่ค่ะ
ทนไปก็ได้
ไม่คือตอนเนี้ยเชื่อมาพี่ลืมไปหมดแล้ว
อ๋อ
เพราะตอนที่เราถ่ายเนี่ยเราถ่ายหลายหลายเวอร์ชันมากนะจริงๆเรามีหลายเวอร์ชันมากว่าเราจะเอาเวอร์ชัน สวดแบบไหนวิธีไหนอะไรอย่างเงี้ยจนกระทั่งเขาก็มาลงตัวกันว่าอ๋อเอาสวดแบบนี้
อันนี้คือบทสวดใหม่เลยไม่ใช่บทสวดที่มีอยู่ในตำรา
บทสวดใหม่คือเราจะมีการแบบ create ขึ้นมาฮะมีการแบบว่าให้คนกลุ่มหนึงแบบมาทำพิธีจริงๆแบบว่าเหมือนเป็นอยู่ในลัทธินี้อะไรเงี้ยเราให้เขา create ในเชิงแบบในเชิง performance อะไรเงี้ยฮะครับ
นี่แหละค่ะเลยต้องไปชมค่ะเพราะทุกรายละเอียดคือใส่ใจทุกรายละเอียดจริง ๆ ขนาดบทสวดยังแบบว่ามีหลายเวอร์ชันแต่คิดดู <laughs> ต้องไปชมนะคะ 6 เมษายนนี้ที่โรงภาพยนตร์ค่ะ
โอเคขอบคุณ
ครับ